อริโย อโหพุทโธ สมดั่งใจคิด อโหธัมโม สำริดสมใจ อโหสังโฆ มาด้วยเร็วไว ฉับพลันทันใจ พระวันตุเม นะโมชยะ นามาชโย สิวิไรชโย นะโมชยะ นามาชโย สิวิไรชโย นะโมชยะ นามาชโย สิวิไรชโย อริโย สิวิไรชโย อริโย สิวิไรชโย อริโย สิวิไรชโย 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 สามทิศสามเด็ดชยันโตโพธิยาโมเตสังกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอมราชิตมาตังเกติ ปะไทโภคะเลอภิเสเจธัมมพุทธา อาคามปันโต โม นะ นาคตังสุมังคลังสุปปะ สุโห สุขโนสุโมโห เจตังพระมจาริสุปะ กินังกายกรรมังวาจา มังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะ กินาปะทังหินัง ราพันธันเต ปะทังหิเน นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณอาทิมรันเสสหาสาตุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถามุมโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาทิธานังปรังคันทังเอวะลีจมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิราชโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเทมิสัมเปพุทธาสัมธัมมาสัมเปสังฆา ภาระปตาปะเจกานันจยังพลัง อรหันตานันจะเตเทนะรังคันธาวิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐา มิ
มุย
อธิษฐาน
แมนครับ เอาวัดดีมาดาว เปียครับ ข้างหน้าครับข้างหน้าครับสวยงามแจ๊ สาวงามแจ๊สาวไทยสาวงามแจ๊ สาวงามแจ๊สาวไทยงามแจ๊ครับสาวไทยงามแจ๊ โอ้เด็ดดีครับครับ เด็ดดีครับสาวไทยงามแจ๊บวงสรวงครับ
โอ้มีแต่สาวซ้ำน้อย
โอ้ยแมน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  สาวไทยงามแจ๊สาวไทยงามแจ๊
แต่สาวอายุน้อยเลย
โอ้งามแจ๊สาวไทยเดินตายอยู่บ่ โอ้แมนแมนแมนครับ
พระอาจารย์เริ่มเลยค่ะ
ก็จะน้องฮักเอ้ยน้องฮักเอ้ยน้องน้องลาเอ้ยนางเอ้ย ก็จะเนื้อสีได้ค่อนข้างค่อนข้าง
เปิดเพลงเลยนะคะพระอาจารย์
อ่าช่วยเพลงเลย
เอ้ยไม่ไหวก็จะเนื้อสีได้ทองคำ ก็จะเนื้อก็จะเนื้อสีได้ทองคำ โอ้ยสวยงามงามแท้จังหวัดงามงามสางจังหวัดลงบางขาว
นะโมชยะนะมะจโยอริโยพุทธสาวโกอโหพุทโธโหธัมโม อโหสังโฆนะโมชยะนะมะจโยอพุทโธสิทธิโมสิทธิสังโฆปสิทธิปสิทธิด้วยอิติปิโสภควานะเปิดโลกโมทรงดินพุทธเปิดทางทาเปิดจักรวาลยะเปิดทรัพย์บาดาลเปิดด้วยนาคาธิบดีสิริโยอหังพุทโธพุทโมพุทธายะ จิตติบังเกิดปัญญาบังเกิดทรัพย์บาดาลบังเกิดบังเกิดโดยมหาอริยทรัพย์ภายนอกมหาทรัพย์ภายใน บังเกิดแก่ สถานอันธรรมวัดภูถำพระแห่งนี้ตลอดจนออกตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบังเกิดโชคลาภบันดาลทรัพย์บังเกิดกัลยาณมิตรบังเกิดผู้ทำค้ำชูบังเกิดด้วยนายชายติอิติปิโสภควานามามิหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติอิตินะมามิมาอิติอิตินะมามิมาอิติอิตินะมามิมานะมามิมาสำริดสำเร็จสมประสงค์นมัจโยนโมชยะสัมมาสัมปติฉามิ
ลำบวงสรวงพุทธาลำพรยงยอดวอนเทวา สาเด็จไทยสาดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง พาทางปวงเถิดไทยบูชา สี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 ใจมงคล ลี น้อง เล่มนตรา สอนอันใด ให้ได้บูชา ฟ้าเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ความข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาบวงสรวง
สุดยอดครับ
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที พอดีพองาม
สวัสดีความงามนะครับ งามแท้งามแท้ งามแท้ครับ นี่นี่สวัสดีครับ